ดวงประจำวันที่ 27 กันยายนพุทธศักราช 2566 นะครับวันนี้เส้นทางดวงอย่างแรงนะครับเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักทิศทางชีวิตคืออยู่นิ่งไม่ได้นะครับวันนี้ต้องทันนะครับต้องตามให้ทันต้องรู้ต้องเข้าใจเพื่อที่ท่านจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองให้ได้ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2566 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้การงานดีขึ้นการเงินมีสภาพการเงินที่คล่องกว่าเดิมนะครับและยังมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อหนุนด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คืออัศวินไม้เท้าการงานนะครับการงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่ที่ทำงานบางคนย้ายงานนะครับบางคนเดินทางเพื่อที่จะต้องเริ่มต้นงานใหม่ที่ใหม่นะครับเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2กันนะครับเป็น6เหรียญนะครับวันนี้การเงินดีขึ้นนะครับมีรายรับผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อหนุนในเรื่องของการเงินด้วยได้มาจ่ายไปบางทีก็ทำบุญด้วยนะครับแบ่งปันจัดสรรตรงนั้นตรงนี้เป็นสะพานของการเงินเป็นสะพานของการสร้างบุญกุศลด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นพระสังฆราชนะครับเป็น ช่วงเวลาที่ผู้ใหญ่ให้ข้อแนะนำให้แนวทางที่ดีในเรื่องของการงานนะครับให้ความช่วยเหลือเรื่องของการงานทั้งหลายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำแหน่งเรื่องของการที่จะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามารวมทั้งงานส่วนตัวก็จะโดดเด่นเข้ามาด้วยนะครับ หรือว่าท่านที่ต้องการที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะพัฒนาได้ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอบรมสัมมนาหรือว่าศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็จะมีโอกาสที่ดีในช่วงนี้รวมทั้งเรื่องของกิจกรรมเกี่ยวกับการสร้างบุญสร้างกุศลด้วย จะเป็นสิ่งที่ส่งให้ท่านได้รับผลในแนวทางที่ดีต่อไปนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็น5ไม้เท้านะครับเรื่องของความขัดแย้งนะครับอาจจะมีนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นข้อแนะนำและแนวทางชีวิตวันนี้ติดต่องานเจรจาอะไรก็ตามหรือว่าจะพบปะกับผู้คนก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะครับอย่าใจร้อนและก็ต้องให้มีเหตุผลมากๆนะครับป้องกันข้อผิดพลาดป้องกันที่จะเกิด การกระทบกระทั่งหรือว่าความขัดแย้งกันนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดวงครูบาอาจารย์ดวงของคนที่จะได้รับความช่วยเหลือส่งเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานการดำเนินชีวิตเพื่อให้เติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงรวมทั้งเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญวาสนาบุญกุศลจะส่งให้ท่านได้รับผลในทิศทางที่ดีขึ้นการงานจะดีมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานหรือไม่ก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเงินเริ่มดีขึ้นมีสภาพที่เงินคล่องนะครับได้มาจ่ายไปบริหารจัดการการเงินสร้างบุญสร้างกุศลด้วยนะครับแต่ว่าประเด็นความรักนะครับอาจจะยังต้องรอคอยอยู่บ้างในช่วงนี้ส่วนข้อที่ควรระวังคือเรื่องของความขัดแย้งปัญหาการทะเลาะวิวาทนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้การงานโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานใหม่งานเดิมการขยายโอกาสสร้างโอกาสนะครับรวมทั้งได้มีโอกาสที่ดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ8ไม้เท้านะครับ วันนี้ชาววันจันทร์จะมีโอกาสดีในการขยายงานใหม่ๆเพิ่มพื้นที่เพิ่มงานนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับและโอกาสที่ตามมาคือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์วันนี้โดดเด่นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินเรื่องบ้านนะครับไม่ว่าจะได้มาปรับปรุงที่อยู่อาศัยแล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น10ไม้เท้าการงานโดดเด่นขึ้นเป็นพิเศษในวันนี้นะครับโดยเฉพาะงานประจำจะได้ตำแหน่งมีการรับผิดชอบบริหารงานที่สำคัญคือใหญ่โตขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้นตามความรู้ความสามารถนะครับหรือว่าคนที่ทำงานส่วนตัวนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 3 กันนะครับเป็น Justice เรื่องของการทำ ข้อสัญญาใหม่ๆเรื่องของกฎหมายเรื่องของนิติกรรมการไกล่เกลี่ยความไม่ถูกต้องการที่จะได้รับความถูกต้องด้วยนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจะมีงานใหม่ๆเข้ามามีการเจรจามีการตกลงทำสัญญาการว่าจ้างงานใหม่ๆเข้ามาด้วยไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวนะครับผู้ใหญ่ให้ข้อแนะนำให้คำชี้แนะในแนวทางการดำเนินชีวิตหรือการแก้ไขปัญหาต่างๆเกี่ยวกับสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของนิติกรรมใหม่ๆด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นราชินีดาบนะครับเป็นเรื่องของการตัดสินใจเกี่ยวกับความรักนะครับก็ต้องอดทนใจเย็นๆมีเหตุมีผลนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ดวงเด่นเด่นในเรื่องของการงานการเงินด้วยนะครับการงานจะเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระมีการขยายงานใหม่สร้างงานใหม่ดีมากนะครับรวมทั้งมีเรื่องของอสังหาริมทรัพย์โดดเด่นเข้ามาในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินเรื่องบ้านต่างๆนะครับจะมีโอกาสได้ทำสัญญาใหม่ๆการเจรจาตกลงกันได้ด้วยดีเรื่องของการที่จะมีข้อตกลงใหม่ๆหรือว่าการไกล่เกลี่ยข้อผิดพลาดบกพร่องจากอดีตแล้วก็ได้รับความสำเร็จด้วยนะครับแต่ว่าประเด็นความรักครอบครัวอาจจะยังต้องใจเย็นๆนะครับมีเหตุมีผลในการที่จะเลือกจะทำเรื่องอะไรในช่วงนี้นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ พี่น้องชาววันอังคารวันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้ชีวิตพลิกเปลี่ยนค่อนข้างที่จะ แรงนะครับรุนแรงเปลี่ยนแปลงกลับไปกลับมาหรือไม่ก็จะพลิกชีวิตอย่างไม่น่าเชื่อด้วยนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือสเตรงนะครับสเตรงคือความเข้มแข็งนะครับวันนี้จิตใจต้องเข้มแข็งสติปัญญาความรู้ความสามารถความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นกุญแจสำคัญ ในการที่จะส่งให้ท่านผ่านอุปสรรคแก้ไขปัญหาได้หรือไม่ก็จะสร้างโอกาสในเรื่องของการงานใหม่ๆได้ดีด้วยนะครับสุภาพสตรีชาววันอังคารนะครับวันนี้จะโดดเด่นในเรื่องของความเป็นผู้นำด้วยนะครับแก้ไขปัญหาก็ได้สร้างงานใหม่ๆก็ได้แล้วก็รับบทบาทนี้ได้ดีทีเดียวนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นเมจิเชียนนะครับนี่ก็ศึก เป็นเรื่องของ ความรู้ความสามารถด้วยนะครับวันนี้ชาววันอังคารที่เป็นสุภาพบุรุษนะครับ ก็จะโดดเด่นเข้ามาสร้างงานสร้างอาชีพได้ดีเยี่ยมจะทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จพลิกสถานการณ์ได้ดีมีชื่อเสียงมีความสำเร็จมั่นคงต่อไปงานดีการเงินดีมากนะครับแต่ว่ารายจ่ายก็เยอะเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมีรายละเอียดในเรื่องของการเงินเท่าไหร่นะครับได้มาจ่ายไปนะครับตามใจของตัวเองค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษด้วยส่วนประเด็นความรักนะครับวันนี้อาจจะยังไม่ลงตัวเนื่องจากความคิดจิตใจที่มองคนละมุมนะครับคิดกันคนละอย่างหรือไม่ก็ยังอยู่ห่างไกลกันอาจจะอยู่ไกลกันถึงคนละประเทศด้วยในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นแฮงแมนเรื่องของการพลิกผันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากวันนี้นะครับเป็นดวงของการพลิกหลายๆตลบนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านไหนพลิกอย่างไรนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงบางคนเปลี่ยนแปลงงานอย่างรวดเร็วเลยนะวันนี้ทำงานที่ตรงนี้แต่อาจจะย้ายงานได้แบบไม่คาดคิดมาก่อนก็จะเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตนะครับเป็น5ถ้วยนะครับเป็นเรื่องของความไม่พอใจในเรื่องความรักนะครับความรักยังไม่ลงตัวมีปัญหาบางอย่างบางด้านเกิดความหงุดหงิดไม่พอใจนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงมีจุดเด่นจุดแข็งจุดของการเปลี่ยนแปลงที่มากเป็นพิเศษนะครับวันนี้ความเข้มแข็งของสติปัญญาความรู้ความสามารถจะสามารถสร้างงานได้ดีเยี่ยมแก้ไขปัญหาได้ดีมากๆไว้ว่าเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะครับการเงินวันนี้รับเงินเยอะแต่ว่าก็รายจ่ายเยอะความรักอาจจะยังไม่ลงตัวนะครับมีการเปลี่ยนแปลงปัญหาต่างๆเข้ามาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันอังคารวันนี้ถึงจะเด่นจะมีจุดเปลี่ยนแปลงแต่ว่าควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธพี่น้องชาววันพุธวันนี้ดวงเป็นอย่างไรเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้การเริ่มต้นงานใหม่ๆสดใสนะครับมีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้าเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นแม้ว่าจะยังมีปัญหาบางเรื่องบางอย่างอยู่บ้างโอกาสมีนะครับโชคลาภก็จะตามมาด้วยส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ2ไม้เท้านะครับเรื่องของการงานการเงินความรักดีขึ้นนะครับวันนี้การงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลงงานได้บางคนก็จะมีบรรยากาศของการทำงานใหม่เพื่อนร่วมงานใหม่ๆมีตำแหน่งใหม่มีการเดินทางเพื่อไปรับงานใหม่ด้วยนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะดีขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับ รวมทั้งเรื่องของการเงินวันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยหรือว่ามีผลประกอบการมีกำไรจากการลงทุนต่างๆที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีความรักก็กลับมาเข้าใจซึ่งกันและกันคนที่รอคอยความรักนะครับก็จะเริ่มต้นได้ดีนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นราชินีไม้เท้านะครับนี่ก็ยังเป็นเรื่องของความโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับผู้บริหารที่มีงานของตัวเองบ้างมีลูกน้องพนักงานต่างๆยังรักษาระดับของการงานได้ดีมีความมั่นคงต่อไปหรือไม่จะขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆก็มีโอกาสจะได้รับผลสำเร็จนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชาดาบนะครับเป็นเรื่องของปัญหาที่จะต้องใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถเข้าเป็น กุญแจสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับวันนี้สติเข้มแข็งปัญญามานะครับทุกอย่างก็จะได้รับการคลี่คลายแก้ไขปัญหาได้ครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับชาววันพุธนะครับเป็น ราชาเหรียญนะครับวันนี้มีโชคลาภทางด้านของการเงินที่ดีมากๆนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆและก็เชื่อมโยงไปถึงการวางแผนการจัดการที่ดีการบริหารที่ดีการลงทุนที่ดีด้วยรวมทั้งเชื่อมโยงไปถึงเรื่องประเด็นความรักด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงดีมีโอกาสดีเรื่องของการงานการเงินความรักไม่ว่าการเริ่มต้นใหม่การที่สานต่องานเดิมอยู่แล้วให้เกิดความมั่นคงต่อไปรวมทั้งอาชีพอิสระก็จะมีโอกาสดีเช่นเดียวกันนะครับการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็จะได้รับความสำเร็จแม้ว่าจะมีปัญหาบางด้านบางอย่างแต่ว่าท่านจะผ่านอุปสรรคได้นะครับวันนี้โชคดีนะครับมีโชคลาภมีโอกาสเป็นใหม่เรื่องของการงานการเงินรับทรัพย์ก้อนโตๆและก็จะมีอนาคตที่ดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้จะมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่นะครับมีการเดินทางด้วยมีการที่จะทำสัญญาเจรจาตกลงใหม่ๆด้วยนะครับรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ4ถ้วยนะครับเรื่องของความหงุดหงิดอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับวันนี้บรรยากาศหรือว่าเหตุการณ์บางอย่างเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับความรู้สึกพอใจไม่ชอบใจกับเหตุการณ์บางอย่างนะครับอาจจะหงุดหงิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ชอบใจหรือว่าสิ่งที่ได้รับไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น3ไม้เท้านะครับการงานเริ่มต้นใหม่ได้นะครับบางคนก็จะเริ่มทำสัญญาเริ่มการเจรจางานใหม่ๆเริ่มมีการซื้อการจ้างการค้าการขายเข้ามาใหม่ๆในช่วงนี้นะครับนั่นคือการเติบโตขึ้นเปลี่ยนแปลงหรือว่าก้าวหน้าสู่อนาคตที่ดีขึ้นบางคนก็จะเริ่มอาชีพเสริมนะครับนอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่แล้วก็จะมีอาชีพเสริมเข้ามาจะมีการเดินทางเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับการศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมเข้ามาเป็นพิเศษในช่วงนี้ความรักก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับคนที่รอคอยความรักจะสมหวังการเงินนะครับก็จะมีรายรับมีรายได้มีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการซื้อการขายการว่าจ้างต่างๆการรับงานก็จะมีโอกาสทันทีในเรื่องของการเงินเข้ามาในช่วงนี้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น Lover นะครับความรักก็ยังมาแรงนะครับโอกาสที่ท่านจะได้ทำเพื่อสิ่งที่รักนะครับมากเป็นพิเศษในช่วงนี้ก็จะเปิดกว้างขึ้นนะครับคือทุ่มเทเพื่อสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือว่าทุ่มเทเพื่อคนสักคนหนึ่งที่ท่านรักมากเป็นพิเศษนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นสตาร์นะครับคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจะมีโชคลาภหมุนวนเข้ามาหมุนเวียนเข้ามาสิ่งดีๆหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้อาจจะมีปัญหาหงุดหงิดน่ารำคาญใจอยู่กับเรื่องบางเรื่องนะครับแต่ว่าภาพรวมแล้วนะครับการงานจะดีขึ้นเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นมีการซื้อการขายการว่าจ้างการทำสัญญาเกี่ยวกับการงานใหม่ๆนะครับจะมีการเดินทางเข้ามาในช่วงนี้เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพการเงินก็จะดีขึ้นนะครับรายรับเริ่มหมุนเวียนเข้ามาตลอดความรักก็มีโอกาสรวมทั้งมีแนวโน้มที่ท่านจะได้ทุ่มเทเพื่อสิ่งที่ท่านรักหรือว่าคนที่ท่านรักมากเป็นพิเศษด้วยนะครับส่วนโชคลาภการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายทั้งปวงจะเริ่มดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้ต้องหนักแน่นนะครับหนักแน่นใจเย็นๆนะครับแล้วก็ระมัดระวังปัญหาจากสภาพแวดล้อมนะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้วยส่วนรายละเอียดต่างๆของคนที่เกิดในวันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ9ดาบ9ดาบคือเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่นำความไม่สบายใจมานะครับอาจจะเป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศบรรยากาศตรงนั้นตรงนี้มีปัญหานะครับทำให้เกิดความเครียดความหวาดกลัวความวิตกกังวลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็จะเชื่อมโยงถึงเรื่องงานเรื่องของการเงินเรื่องของสุขภาพทางด้านจิตใจต่างๆด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 2 เป็น 3 ดาบนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ควรระวังเช่นเดียวกันนะครับปัญหาความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับวันนี้จะติดต่องานใดๆก็ตามขอให้ใจเย็นๆนะครับรอบคอบระมัดระวังข้อผิดพลาดไม่ว่าจะเอกสารเรื่องสัญญารวมทั้งเรื่องของเหตุผลและจิตใจอารมณ์ต้องเย็นด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ 3 เป็น 10 ดาบนี่ก็เป็นเรื่องของปัญหาเช่นเดียวกันนะครับวันนี้วนเวียนอยู่กับปัญหาในหลายด้านในหลายอย่างนะครับรวมทั้งปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วยก็ฝากกันไว้ว่าวันนี้ต้องมีเหตุมีผลใจเย็นๆดูแลสุขภาพนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภนะครับโอกาสจะเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีนะครับมาดูกันครับเป็น3ถ้วยนะครับอาจจากจุดที่ไม่ดีเรื่องงานเรื่องการติดต่อสื่อสารนะครับแต่ว่าส่วนที่ดีมีนะครับวันนี้มีความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจการงานดีในส่วนที่ทำไปแล้วนะครับการเงินก็จะดีขึ้นมีรายรับมีรายได้มีบรรยากาศดีๆมีความสมหวังในสิ่งที่รอคอยนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของคนที่อยู่ท่ามกลางปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินฟ้าอากาศเรื่องของอะไรก็ตามที่จะนำซึ่งความไม่สบายใจมาให้ในช่วงนี้ต้องหนักแน่นใจเย็นๆนะครับจะติดต่องานหรือว่าจะทำอะไรก็ตามวันนี้ขอให้มีเหตุมีผลอย่าใจร้อนรวมทั้งต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพด้วยนะครับส่วนจุดที่ดีนะครับวันนี้สิ่งที่รอคอยจะได้รับความสมหวังนะครับโชคลาภโอกาสต่างๆก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับยังมีมุมที่ดีมีชีวิตที่จะเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้การงานดีขึ้นการเงินก็จะมีรายรับที่น่าพอใจนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ1เหรียญนะครับวันนี้การเงินเปิดเส้นทางที่ดีขึ้นทำให้สถานะการเงินดีขึ้นมีความเคลื่อนไหวของการเงินมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น8เหรียญนะครับวันนี้การเงินที่เชื่อมโยงไปถึงเรื่องอาชีพอิสระอาชีพที่ทำด้วยความรู้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับก็จะโดดเด่นขึ้นมาทำให้มีรายรับมีรายได้ที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3เป็น7ไม้เท้านะครับวันนี้การงานแม้ว่าจะมีการแข่งขันนะครับวันนี้มีการคัดเลือกมีการทดสอบมีกฎเกณฑ์กติกาเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ว่าโอกาสชาววันเสาร์จะได้รับผลที่ดีนะครับวันนี้จะได้รับโอกาสทางด้านของการงานในช่วงของการที่ว่าจะมีคัดเลือกกฎเกณฑ์ตรงนั้นตรงนี้ทดสอบก็จะผ่านนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาส หรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็น8ดาบนะครับ8ดาบคือปัญหาที่ยังต้องรับผิดชอบเป็นภาระนะครับเป็นข้อผูกพันไม่ว่าจะเป็นสัญญาการงาน เรื่องงานที่ยังต้องติดตามแก้ไขปัญหาต่างๆ เรื่องของภาระหนี้สินเรื่องของสุขภาพ ยังเป็นสิ่งที่วนเวียนอยู่รอบๆตัวนะครับ ก็ต้องค่อยๆแก้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ วันนี้การงานจะดีขึ้น แม้ว่าจะมีการแข่งขันมีกฎเกณฑ์มีการคัดเลือกทดสอบต่างๆ เกี่ยวกับการงานก็จะได้รับผลที่น่าพอใจ การเงินวันนี้เริ่มดีขึ้นมีรายรับมาหลายทาง โดยเฉพาะเงินที่มาจากความรู้ความสามารถอาชีพเสริมอาชีพอิสระก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ วันนี้ความรักอาจจะยังไม่ลงตัวนะครับ รอคอยความรักก็ต้องใจเย็นๆรวมทั้งปัญหาสุขภาพปัญหาภาระต่างๆ ที่ยังผูกพันอยู่ ขอให้ผ่านให้ได้แล้วก็หนักแน่นใจเย็นๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับ เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวโน้มทิศทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ สุขสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ